สวัสดีนะครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามช่องทักพาร์ทอะไหล่แต่งนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ทิวทักพาร์ทนะครับ พามาดูวิกเตอร์ครับชุดอะไหล่แต่งจากทักพาร์ทนะครับ เนี่ย จอดหน้าร้านเลยนะครับ วันนี้ฝนตกนะ นี่อันดับแรกนะครับ ข้อมือเปิดครับ ข้อมือเปิดนะครับ รุ่นเล็กนะครับชุดนี้ที่ทักพาร์ท980 บาทรวมส่งนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ ซ้ายขวาเลย แล้วก็ อันดับต่อไปนะครับกันศาสตร์นะครับ เนี่ยครับตัวกันศาสตร์นะครับ กันศาสตร์ ชุดนี้ตกอยู่ที่ 1,700 นะครับ 1,700 รวมค่าจัดส่งนะครับ กันศาสตร์นี่ฮะ ลูกค้าคันนี้ค่อนข้างที่จะเอาใจใส่รถแล้วก็ดูแลรถนะครับ ก็แวะมาที่ทักพาร์ทเขาดูงานแล้วมันก็โอเคนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ อันดับต่อมาครับฝาครอบกระจกข้างขวานะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ตกอยู่ชุดละ 1,700 บาทนะครับ4 บานนะครับ4 บาน อันต่อไปนะครับ ฝาครอบไฟเลี้ยวนะครับ เนี่ย ฝาครอบไฟเลี้ยวนะครับ ก็คือรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่มีรูนะครับ รูตรงนี้ก็คือถ้าจะเปลี่ยนหลอดแล้วขันน็อตตรงนี้ แล้วก็เอาฝาครอบมันจะติดกับตัวไฟเลยนะครับ ก็ขันน็อตตรงนี้ได้เลย แล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟได้ง่าย ๆ เลยนะครับ ไม่ต้องถอดฝาครอบก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ เนี่ยครับ ตัวล่าสุดนะครับ อันนี้ลองนะขอเขาลองนะครับเขายังไม่ได้ตัดสินใจเอาแล้วลูกค้านะ เป็นฝาครอบน็อตล้อนะครับ เบอร์33นะครับ เนี่ย ก็ลองใส่ให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ เห็นเจ๊บอกว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้จะมีโปรนะครับ ตัวนี้ ลดเหลือตัวละ30 บาท เนี่ยฮะ ลดเหลือตัวละ30 บาทนะครับ สิ้นเดือนนี้นะ ทั้งเบอร์33แล้วก็เบอร์41เลยนะครับ มีโปรโมชั่นนะครับ วิกเตอร์คันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเดิมๆนะแต่ว่าจะมี part เงา นิดๆหน่อยๆนะครับ พอดูดีเลยอะครับ ไม่ได้แบบ หวือหวาอะไรมากแต่ดูทรงเรียบๆนี่นะครับ เนี่ยฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทักพาร์ทนะครับ ก็เป็นมือจับหน้าตรงนี้นะครับ มือจับหน้าจากทักพาร์ทอะไหล่แต่งนะครับ เนี่ยครับ นี่ ชุดฝาครอบกระจกนะครับมันมี4บานนะครับ 1,700 แต่ว่าอันนี้พี่แกซื้อบานเสริมจากอีกที่หนึ่งมานะครับ ตอนนั้นแกบอกว่าเคลมประกันนะครับ
ตัดสีมันไม่ล้างเลยล่ะ ไม่ฝนตก
โดยรวมแล้ว
อยากเห็น
เดิมๆนะแต่ก็มีเงานิดๆหน่อยๆ
ใส่ได้
ตก
พอให้ได้สวยนะครับ
อยากจะได้
12 ล้อ นี่ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมถอดข้างนู้นก่อนนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมรับฟังทางพาร์ทอะไหล่แต่งนะครับ
ได้
นะ
ไม่พระ
อ่ะลองไปดึงดู ดึงเองงัดเองไหม
ดึงเองเนี่ยเองโอ้เปียกหมด
รอบนี้
ไปดูกันนะครับ ดึงได้ไหม มันก็ดึงออกนะ
มันหลุดอยู่เนี่ย
ไม่หลุดไม่หลุด ล็อกมันแน่นมากเลยที่มันใส่ยากเพราะนั้นมันแน่นไง
เออเนี่ย โอ้หลุดแล้ว
ต้องดันต้องดันเข้าใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ผมถอดแล้วเนี่ย
มันหลุดไปแล้ว
ไม่หลุดไม่หลุด เอามือดึงเอามือดึงอันนั้นนะเอามือดึงอันนั้นดูอันที่ใส่แล้วอ่ะ
ใส่ได้ไหมล่ะ
แน่นตึบ กางร่มนะครับกางร่มให้พี่แกก่อน ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
นะเป็นไหม
อย่างนี้ใส่ได้ปะ
ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้เหมือนกัน
ใส่ได้ค่ะ
ใส่ก็ใส่ไหม
ใส่ไหม
ใส่ได้
มันต้องใส่นี่ใส่นี่ใส่นู่นใส่นู่นสี่นะ
เดี๋ยว
ผมใส่ไป1,200 1,200ก็ล่ะตัว30 บาท10 ตัว300 4 3 2ก็ล่ะ1,200
1,200 1,500
นะ
พี่คิดด้วยนะ300 1,500
แต่ถ้าผมขายลูกค้าจ่ายพันก่อน โอเคว่า
โอเคสรุปลูกค้าใส่นะครับเดี๋ยวจัดการให้เลย
อันนี้ก็ตรงๆแล้วอะ เราชัวร์อยู่แล้ว เราไม่ค่อยเราก็โอนใช่ไหมล่ะ
อ่ะ
เราชัวร์อยู่แล้ว
ไปนะครับไปใส่กัน
เราชัวร์อยู่แล้ว ใส่ก็ใส่ไป
เสิร์ฟคอมนักล้อสัก
นะครับเสิร์ฟความร้อนล้ออีวะ เดี๋ยวไปเปลี่ยน5ตัวตัวนั้นด้วยนะครับ เจ๊กำได้ก็อ่ะ
อ๋อ
กำได้กำไป
ได้ครับกำได้
เดี๋ยวผมไปเอาตัวคีบมาคีบข้างนั้นออกก่อน
อ๋อได้ครับมันเป็นตัวโชว์แหละ
มันเป็นตัวโชว์มันเป็นตัวโชว์เดี๋ยวเปลี่ยนที่ปีเขาไปเลย นะครับ ซื้อตัวนี้ไปด้วยนะครับ300 กว่าบาทโอ้ยใช้ได้นานครับบอกเลย
โอ้มันออกไปแล้วตัวนึง
ไม่แพงไม่แพง
หมดไปห้า
มา ไป
โอ้ยฝนตกตกเนี่ย อ่ะ ตัวไหนมันหมอง
แถบเนี่ย เดี๋ยวถอดตัวโชว์ออกก่อนนะครับ
วิธีถอดง่ายๆ ใส่ก็ได้เนี่ย
เนี่ยไม่ยอมมาขาย
นี่ครับวิธีถอด ไม่ยากนะครับ
เออไม่ดีดินขายวันนี้ไม่ขายแล้ว นี่เอาลูกพองนะ
นี่ครับไม่ยากครับวิธีถอด
ต้องวางปืนเลยเนาะโดนหน้าฝนจะเป็นอย่างเนาะ
เอาเลขวางปืนเดี๋ยวผมเอาเลขวางปืน5ตัวกัน
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวเจ๊เอาทางลบ
เออวางกับพื้นไปแล้วฝนมันตกยังไงก็ใส่ต้องกลัวเปื้อนหรอก
เดี๋ยวเจ๊เอาที่เหลือ
ดีกว่าให้มันตก
อะไร
เอาวางปืนทำ5ตัว วางปืนกัน5ตัว
ทำไมวางห้าตัวนะ
ตัวละ10ตัวไงเออ 10ตัว
เออ
เอาวางตรงนี้ก่อนนะครับ10ตัว
พูดแฮม
แม่นครับ
มันนี่เหรออ่ะน้องเอออ่ะ กลับไปเลย
โอ้ย
เอากระจก
ติด โทษพี่ เอาร่มให้เจ๊หน่อยกางร่มให้เจ๊หน่อย เปียกฝนหมดเลยนะครับทุกคน โอ้ ไม่นะ ก็ไม่อ๋อไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมันก็เปียกอยู่แล้วอ๋อไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวถอดตัวโชว์ออกก่อนนะครับ อ่ะถอดตัวที่มันโชว์นี้ออกก่อน แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหม่ให้ โอเคนะครับเดี๋ยวขอทำงานก่อนนะท่านผู้ชมทุกท่านนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย4ล้อหน้าเดี๋ยวผมเปลี่ยนเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ โอเคครับ ไปกันเลย
ทำไมอ่ะ
ซื้อไว้เผื่อเขาใส่ซื้อพลาสติกใส่
โอเค
อ๋อโอ้พลาสติกมันไม่ต้องถอดยาก
ล้อหลังมันใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่ามัน
ยาก ไอ้เนี่ย
เบอร์เดียวกันนะครับแต่ว่าตรงตีนมันใส่ไม่ได้นะน็อตตัวเนี้ยแต่ว่าถ้าเป็นน็อตเดิมโรงงานใส่ได้ไม่มีปัญหานะครับเนี่ย โอเค ผมให้ลูกค้าตัดสินใจแล้วตอนนี้แกบอกว่าถอดออกก่อนนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่ามันใส่ตัวนี้ถ้าใส่ตัวนี้ได้ก็คือครบนะครับสวยนะ เนี่ย ตอนนี้ยังใส่ตัวนี้ไม่ได้น็อตมันยาวกว่า น็อตตัวหลังมันยาวกว่านะครับ โอเคนะครับรื้อกลับมาเรียบร้อยนะครับคันสองมันใส่ไม่ได้นะถ้าใส่คันเดียวมันจะดูไม่สวยนะครับ
แต่ก็สวยนะ
พี่มันก็ดูแปลกๆใส่ทำไมใส่คู่หน้าไม่ใส่คู่หลัง
ฮะ
ใส่คู่หน้าแล้วใส่ไม่ใส่คู่หลังมันดูแปลก
เออ มันแปลกๆนี่ต้องเอามาเช็ดใหม่เลยใช่ไหม
ๆอ๋ออันนี้เดี๋ยวแจ้งลูกค้าไปว่าเคยใส่มาแล้วแล้วก็ถ้าลูกค้ารับได้ก็เอาไปราคามันก็ลดลงอ่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่า เจ๊ก็ทำเซลล์อยู่แล้วสิ้นเดือน
อ๋อ
ไม่มีปัญหาพี่ไม่มีของมันยังไม่ได้ใช้เลยไงแค่ใส่ไปไม่ใส่ไปทีเดียวเอง
ไม่เราไปทดลองบอกเขาว่าเราทดลองใส่ดู
เห มือนของใหม่แหละแต่ก็แจ้งลูกค้าให้เขารู้ไว้แค่นั้นเองเขารับได้ก็เอาไปพี่ไม่มีปัญหาครับเพราะของใหม่มันก็มีเยอะไง
เออ เออ นี่เอามาลองใส่นิดเดียวเอง
ปวดมือ
ไอ้นี่ใส่ถ้าใส่คานหน้าคานหลังไม่ใส่มันยังไงยังไงอยู่
เออใช่ผมก็ดูแล้วไม่ใช่แล้ว
มันแปลกๆทำแม่งทำแม่งอ่ะ
มันเหมือนใส่ไม่สุดอะ
เออ
เหมือนใส่ไปแล้วแต่มันว่าใส่ไม่สุดอะ มันใส่ได้แค่คู่หน้าไง
ใช่ เออ
ฝนก็ตกวันนี้ อันนี้ด่วนไหม
ไม่ด่วน
ลูกค้าประจำนะครับลูกค้าประจำทักพาร์ทนะครับ
เออ
พี่ชื่ออะไรนะโอ้ย ใส่ว่างนานไม่รู้ชื่ออะไรนะ
มา
ชื่ออะไร
สุดอ้วน
พี่อ้วน โอ้ยเจอกันตั้งนานแล้วไม่รู้จักชื่อ ใส่อะไรมาวันนี้
นี่รอแผ่นเลสข้างหน้าอยู่อย่างเดียว
แพเลตตรงเนี้ยนะ
รอแผ่นเลสอยู่
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะคลอดแล้ว
รอแผ่นเลสอย่างเดียว
สำคัญ ฮะ ใกล้แล้วนะครับแผ่นเลตของเราใกล้ละ
เออเพราะว่าแผ่นเลสเพราะวิ่งน้ำเค็มไงต้องใส่แผ่นเลสใส่ผมไม่โอ้โห
อ๋อ ใส่เลตแท้จะดีหน่อย
โอ้โหมันขัดแย่ ใช่ไหม
ใช่ใช่
มันขัดแย่ อันนี้
รถเงาตลอดนะครับเนี่ย
กระจก ดูขัดแต่ละบานแต่ละบานก็แย่
มันก็เมื่อยนะ
<laughs> อืม มันต้องมีเวลาแล้วเราต้องซื้อไอเนี่ยเราต้องหาซื้อไอ้บันไดอ่ะคอยนั่งขัดอ่ะ
อ่า มันสูงนี่หว่า ประตูขัดไงกันศาสตร์อ่ะกันศาสตร์ขัดไง
นะ
กันศาสตร์ขัดไงอ่ะ
กูต้องไปจอดหน้าแพเท่าแก่แล้วขึ้นบนโต๊ะเนี่ยโต๊ะแบบเนี้ยแล้วก็ยืนขัดอยู่ แกก็แซวอยู่
<laughs> ลำบากจริงนะ ขัดกันศาสตร์นะครับลำบากมากเลยนะครับ
ขัดหน้าให้เท่าแก่เอง
อ่ะอย่างนี้ก็ลาไปก่อนเลยนะครับไม่ใส่แล้วนะครับเพราะว่า
เขาบอก ให้ใส่แล้ว
ล้อคู่หลังมันใส่ไม่ได้นะครับถ้าใส่แต่คู่หน้าแล้วคู่หลังมันใส่มันไม่สวยนะครับเพราะว่า
ใส่ อยากได้มากเลย
ข้างหลังมันเป็นคานยัดเข้ามานะครับแล้วทีเนี้ย หัวน็อตมันยาวกว่าน็อตเดิมโรงงานนะครับมันก็เลยใส่ไม่ได้นะ
แลบดำ
ฮะ
มันจะแลบดำเนี่ยตรงไหม
โอเคไม่ซีเรียสนะครับสบายๆถ้าลูกค้าโอเคแบบไหนถ้าพาร์ทก็โอเคแบบนั้นนะครับ
มันจะแลบดำตรงนี้ไหม นี่ แลบดำนี่
เอออยากได้
อ่า
อยากได้
วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังทักพาร์ทอะไหล่แต่งนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ลูกได้ไหม